สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ขอ Happy Birthday ชาวราศีกันย์ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณนะสำหรับคนที่อยู่ในลัคนาด้วยเหมือนกันเนาะก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเราแล้วกันนะคะแม่หมอก็ขอ Happy Birthday to you ทุกคนเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนารวยๆ เฮงๆ ปังๆ แล้วก็ คิดอะไรสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะ Happy Birthday นะคะอ่ะ มาดูกันนะคะ ราศีกันย์ เดือนเกิดของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับในส่วนของคลิปความรักนะคะ แบบเต็มๆ จะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะ ถ้ายังไงแม่หมอฝากติดตามด้วยนะคะ มาดูซิว่าภาพรวมการงานการเงินความรักเป็นยังไงนะคะ เก้าถ้วย The Fool Wheel of Fortune เจ็ดไม้ Strength ช่วงจังหวะนี้แม่หมออ่านไพ่ราศีกันย์นะ ช่วงเช้านะคะ ตีห้าใกล้จะหกโมงแล้ว ฝนจะตก <laughs> อีกแล้วนะคะ ช่วงจังหวะนี้อุปสรรคคือเรื่องฝนนะ แต่มันก็เป็น ธรรมชาตินะคะ อ่ะก็ต้องเข้าใจว่าช่วงจังหวะนี้บางบางคนเขาก็ทำนานะ ก็จะเป็นช่วงหน้านานะคะ ขาดน้ำไม่ได้นะ อ่ะมาดูกันนะคะ Wheel of Fortune เจ็ด ไม้ Strength ค่ะ อัศวินดาบ King of Wands The Emperor ค่ะ สามไม้ค่ะ สองเหรียญ จะไปอย่างไวนิดนึงนะคะ ภาพรวมเป็นยังไงนะคะ ในเดือนเกิดแม่หมอต้องบอกว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีการเดินทางท่องเที่ยว มีการทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะ แล้วช่วงจังหวะนี้ ปัญหาบางอย่างหรือสิ่งที่เราเจอเราอาจจะผ่านมันไปได้ง่ายๆ จิตใจที่ไม่ได้ยึดติดอะไรนะคะ ในเดือนนี้ราศีกันย์อาจจะ เที่ยวหรือว่าปล่อยใจให้สบายๆล้านลานะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เป็นช่วงจังหวะของการ เปลี่ยนชีวิตจริงๆนะคะ โชคชะตากำลังขับเคลื่อนคุณเข้าสู่สังคมที่กว้างใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการปรับปรุงอะไรบางอย่าง หรือเข้าสู่สังคมที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการไปเรียนสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าอาจจะมีโชคได้ด้วยนะคะ Strength เป็นช่วงจังหวะของการควบคุม การจัดการ การ manage การใช้ศักยภาพที่อยู่ในตัวเราให้เต็มที่นะคะ มีความแข็งแกร่ง มีความถึกอึดทน ความเขาเรียกว่ามีทั้งความฉลาด มีทั้งกำลังแรงใจเนี่ยที่สู้ไม่ถอยนะคะ The Emperor เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือองค์กรราชการองค์กรใหญ่ๆได้ด้วย อ่ะ ช่วงจังหวะนี้ อาจจะมีอะไรที่มันเป็น บิ๊กบิ๊กสำหรับพวกคุณนะ ที่เห็นชัดเจนคือมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดวงเริ่มเปลี่ยนนะทุกคน เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่จุดไหนก็ตาม มันอาจจะมีบางเรื่องที่เราอาจจะไม่คาดคิดว่าเราจะได้เจอ แต่แม่หมอมองเห็นถึง สิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการงานนะคะ การงานเป็นยังไงนะคะ การงานบางคนทำงานสองอย่าง จับงานสองอย่าง หรือบางทีเราอาจจะได้รับผิดชอบหน้าที่ของเพื่อนร่วมงานเราด้วยนะคะ ได้ดูแลแทนด้วยนะ แต่เด่นๆก็คือเหมือนเราจะทำงานสองอย่างนะคะ งานราษฎร์งานหลวง คือเงินทองเนี่ยมันต้อง เหมือนเอื้ออำนวยต่อกันนะ เออ เหมือนหาจุดหนึ่งมาหล่อเลี้ยงจุดหนึ่ง หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ โอเคเราต้องการใช้เงินแหละ แล้วมันมีงานเข้ามาพอดี ไม่เอาก็ไม่ได้เนาะ อ่ะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้นะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ เป็นช่วงจังหวะของการขยับขยาย สังคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงานการเรียน บางคนไปโรงเรียนอะไรเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับ ที่ดินอสังหา เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับด้านโซเชียลนะคะ งานใหม่ ใครรองานใหม่มีแนวโน้มว่าจะได้งานใหม่นะคะ โดยเฉพาะทางไกลก็โดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ ทางไกลต่างประเทศ หรือว่าภายในประเทศด้วย หรือบางคนทำเกี่ยวข้องกับการขายประกัน อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเนาะ ในส่วนของงานนะคะ สบายๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มันไม่เกินมือคุณ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลนะคะ แต่ว่าสองเหรียญเนี่ยเราต้อง balance ให้ดีๆนะคะ ทั้งงานราษฎร์งานหลวงเนี่ยอย่าให้เสียนะคะ อ่ะต่อมามาที่เรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้เป็นยังไงลันลานะคะ สบายสบาย The Fool ไม่ได้มีอะไรตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ หรือปัญหาที่มันมีเข้ามา มันจะผ่านเข้าไป มันจะผ่านไปได้ง่ายๆนะคะ มีโอกาสมีโชคแบบฟลุกๆ ลองไปจับลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบนะคะ หรือคุณจะ ด้านไหนก็แล้วแต่นะคะ เออ มันมีแนวโน้มนะคะ แต่ว่าใน part การเงินเหมือนเราพยายามกดข่มไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ยังจำเป็นอยู่เนาะ เพราะมันเกิดสองเหรียญตรงนี้นะคะ ยังไงเงินทองช่วงจังหวะนี้ มันผ่านไปได้แบบฟลุกๆ หรือมีเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ยังต้องควบคุมอยู่ เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าราศีกันย์เนี่ยอาจจะไปใช้จ่ายในการท่องเที่ยว หรือว่ารู้สึกว่า ใช้ใช้ไปก่อนนะคะ ใช้แบบตามใจไปก่อน เดี๋ยวมันจะหมุนเงินไม่ทันเนาะ ถ้ายังไงก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ด้วยนะคะ ต่อมามาที่เรื่องของความรัก ความรักเริ่มต้นที่ราศีกันย์คนมีแฟน ราศีกันย์คนมีแฟนเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ แฟนกับเราคุยกันได้ดีขึ้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้แฟนมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็อาจจะชอบใช้อำนาจก็ได้นะคะ จังหวะนี้ราศีกันย์ อาจจะรู้สึก อืม ไม่ได้อยากที่จะถกเถียงอะไรกับเขา ปล่อยให้เขาเป็นผู้นำ ในเมื่อเขาอยากเป็นผู้นำก็ให้เขาเป็นผู้นำนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าดูเหมือน เขาคุยรู้เรื่องขึ้นน่ะ แม่หมอมองเห็นนะคะ แล้วก็ความรักของพวกเราเนี่ยลายล้อมกันไปหมดเลยนะ เป็นช่วงจังหวะของการขยับขยาย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรา สำหรับบางคนอาจจะไปดูในเรื่องของ บ้าน หรือว่ามองหาอะไรเพื่อครอบครัวของพวกเรา โอเค อาจจะมีความหึงหวงกันบ้างนะคะ แต่ก็ขอให้ไว้ใจกันละกัน อ่ะ มาดูในส่วนของการนางฟ้านะคะ ความรักราศีกันย์คนมีแฟนจะเป็นเช่นไรเดือนกันยายนนี้ Deception ใครบางคนยังสวมหน้ากากอยู่นะคะ อ่ะ หมายความว่ายังไงนะคะ แม่หมอมองว่าอาจจะมีบางอย่างที่เราทั้งสองคนปกปิด มีอะไรที่ปกปิดกันอยู่ ดังนั้น จะ จะพูดว่าไม่ให้ไว้ใจกันมันก็ไม่ใช่นะคะ อาจจะมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่หรือ อีกนัยยะหนึ่งมันหมายความว่า อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์กับพวกคุณในช่วงจังหวะนี้นะคะ เขาอาจจะมีอะไรที่ ปกปิดไว้อยู่ บางคนทำเหมือนว่าหวังดีกับ ความรักระหว่างคุณทั้งสองคน แต่เขาอาจจะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างหรือเปล่า ที่เข้ามานะคะ เออ ถ้ายังไงช่วงจังหวะนี้ ฟังแล้วก็ดูวิเคราะห์ด้วยเหตุผลดีกว่าเนาะ อ่ะ ต่อมามาที่ราศีกันย์ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุยกันรู้เรื่องขึ้น แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ เราอาจจะหึงหวง คนคนนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย ต่างเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ อาจจะมีในเรื่องของพลังงานการหึงหวงกันและกันนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการเรียนรู้ทั้งสองฝ่ายเลย ถึงแม้จะเป็นความรักที่เป็นทางไกลนะ สำหรับบางคนก็ยังที่จะคาดหวังได้ แม่หมอมองเห็นถึงความ ความที่อีกฝ่ายหนึ่งอยากให้เราไว้ใจเขานะคะ หรือให้หนักแน่น ให้รอคอยในเรื่องของความรักจากเขา อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของการนางฟ้าความรักราศีกันย์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะ เดือนกันยายนนี้ Give your relationship a chance ให้โอกาส เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ของคุณและเขานะคะ ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะเปิดโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ที่กลับเข้ามาในหัวใจของเรา อ่า หรือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ให้พบเจอความรัก อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ต่อมา มาที่ราศีกันย์คนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไงนะคะ คนโสดต้องบอกว่ามีคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณเนี่ย ที่ เขาปลื้มคุณนะ เขาชอบคุณ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ เขาจะอยู่ใกล้ๆคุณเสมอ บางทีอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ แต่มองเห็นเนี่ย เก้าถ้วย สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าเราอาจจะมี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะก็ได้นะคะ หรือช่วงจังหวะนี้มีหลายคนที่เข้ามาอยู่ก็เลือกให้ดีๆนะคะ อ่า มันมีแนวโน้มว่า จังหวะนี้เราค่อนข้างเนื้อหอม นะ คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักนะคะ เกี่ยวข้องกับงาน <laughs> อ่ะ ต่อมา มาดูในส่วนของการนางฟ้านะคะ ความรักราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะคะ คนโสดกันยายนนี้หนึ่งใบ attraction คุณเป็น สิ่งที่ดึงดูดเกี่ยวกับความรักนี่แหละ เป็นคนที่น่าสนใจ ตัวคุณเองมีเสน่ห์นะคะ จังหวะที่คุณอยู่กับอะไรที่คุณชอบที่คุณรัก ออร่า ความสุขมันเปล่งประกาย ความงามในร่างกายของคุณอ่ะ มันเปล่งประกายออกมานะคะ ดังนั้นแม่หมอมองว่าตัวคุณ เป็นคนที่ดึงดูดเกี่ยวกับความรัก ช่วงจังหวะนี้มีเสน่ห์เนี่ย ความรักรายล้อมตัวเต็มไปหมดเลยนะ คนโสดนะ อ่ะ ก็จะมีใครบางคนที่แอบหึงแอบหวงคุณ หรือพยายามที่จะอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ เพื่อที่จะเหมือนไม่ให้ใครเข้ามาใกล้คุณได้ เออ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ ปัญหาบางอย่างที่คุณหมักหมมไว้ หรืออาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้ อาจจะเป็นโปรเจกต์ไอเดีย ที่คุณมีไว้มาเนิ่นนานแล้วที่คุณว่าจะทำว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำสักทีนะคะ ช่วงจังหวะนี้รอไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบจัดการ มันถึงเวลาแล้วนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาบางอย่างที่เราหมักหมมไว้ ที่มันเป็นบางอย่างที่ยังคาใจเราอยู่นะคะอ่ะเขาบอกว่าต้องทำได้แล้วนะคะ ต้องจัดการมันได้แล้วนะ อย่ามัวแต่เออระเหยนะคะสำหรับใครที่มีภาระในเรื่องของหนี้สินต่างๆนานาคุณต้องขยัน ช่วงช่วงจังหวะนี้หาเงินได้นะคะ อย่ามัวแต่ สบายๆนะคะ <laughs> อย่าอย่ามัวแต่แบบลันลาเกินเหตุนะ เออ เพราะว่ามันเหมือนมันมีโอกาสในเรื่องการเงินใหม่ๆ ที่คุณอาจจะแพลนไว้มานานแล้วนะคะ อันนี้ต้องรีบเร่งทำได้แล้ว แล้วก็ช่วงจังหวะนี้มีโชคเนาะ ยิ่งเข้าหาสังคมยิ่งมีโชคนะคะ บางคนมีในเรื่องของการโยกย้าย อ่ะ ที่ไพ่อยากจะเตือนเน้นๆก็คือในเรื่องของการเงิน ควบคุมรายจ่ายให้ดีๆ มันมีแนวโน้มเราอาจจะไปใช้จ่ายในการท่องเที่ยว หรืออาจจะไปเปย์ให้ใครก็ได้ ขอให้ราศีกันย์มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ